World of Tanks episode ที่ สอง The Moof พาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถถังประเภทต่างๆ โดยเฉพาะจุดแข็งจุดอ่อน และแนวทางการเล่นที่ตัวเกมนั้นวางบทบาทเอาไว้ให้กับรถถังประเภทนั้นๆ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่จะเล่าให้ฟังเป็นเพียงแค่ภาพรวมเท่านั้นนะครับ เนื่องจากรายละเอียดของรถถังแต่ละคันก็จะมีความเฉพาะตัวลงไปอีก เพราะณปัจจุบันตัวเกมนั้นมีรถถังให้เลือกใช้แล้วกว่า สองร้อย แบบเลยนั่นเอง
Quick reflexes and just dash insanity.
เอาละครับผมเริ่มกันที่ Light Tank ประเภทของรถถังที่น่าจะมีเยอะที่สุดในเกมแล้วล่ะครับ ผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่น เกมนี้ทุกคนก็จะต้องนับหนึ่ง
As a light tank or scout, your role is to
กับ Light Tank นี่แหละโดยเฉพาะ tier หนึ่งถึง tier สาม รถถังส่วนใหญ่ก็จะถูกจัดอยู่ในประเภทนี้ โดยบทบาทของ Light Tank นั้นตัวเกมต้องการให้เราทำหน้าที่เป็นหน่วยสอดแนมและเก็บข้อมูล เพราะเราจะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วที่สุดในเกม มีปืนระดับขั้นพื้นฐานที่ใช้ยิงต่อสู้เอาตัวรอดได้ และที่สำคัญนะครับขนาดของรถที่เล็กกว่ารถแบบอื่นๆก็ทำให้เราหลบหลีกได้ง่าย รวมทั้งยังสามารถเข้าไปหามุมหลบซ่อนตัวได้ดีอีกด้วย ยังไงก็ตามบทบาทของการ scout จะจริงจังมากๆเมื่อเราเล่นใน tier ที่สูงขึ้นโดยเฉพาะระดับ ห้า ขึ้นไป เพราะว่ารถถังของแต่ละฝ่ายจะมีความหลากหลายมากขึ้นครับ การรวบรวม information ของฝ่ายตรงข้ามจึงเป็นประโยชน์ต่อทีม โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นแท้งบทบาทอื่นๆนั่นเอง ซึ่งการเก็บข้อมูลจากฝ่ายศัตรูนั้นสามารถทำได้ สอง แนวทางหลักๆ ได้แก่แบบแรกก็คือการใช้ความเร็ว เพื่อพุ่งเข้าหาฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ ทักษะในด้านความเร็วกับการหลบหลีกกระสุนจะเป็นปัจจัยสำคัญในแนวทางนี้ รวมถึงการหาจุดซ่อนตัวก็จะช่วยทำให้ light tank เอาตัวรอดไปได้ครับ หรือว่าแนวทางที่ สอง ก็คือการไปให้ถึงจุดที่เป็นตำแหน่งยุทธศาสตร์ให้ไว จากนั้นก็หาที่พรางตัวแล้วค่อยๆเก็บข้อมูลขบวนรถถังข้าศึกไปเรื่อยๆ อีกทั้งต้องจำเอาไว้ด้วยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มยิง ฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัวทันทีครับ ฉะนั้นการเปิดฉากยิงของรถถังประเภทนี้จะเน้นไปที่การช่วยยิงสนับสนุนเมื่อจำเป็นมากกว่าทว่าคุณผู้ชมที่เล่นใน tier สี่ลงมาจากประสบการณ์ของผมนะ Light Tank จะเป็นเหมือนหน่วยรบประจันบานที่เข้าไปเปิดหน้ายิงกับศัตรูในแนวหน้า ซึ่งส่วนตัวผมชอบบรรยากาศของการเล่นในแบบนี้มากกว่านะครับ เนื่องจากมัน casual เล่นง่ายและก็ยิงกันสนุกกว่านั่นเองครับ รถถังประเภทที่ สอง Medium Tank รถถังขนาดกลางสารพัดประโยชน์ที่ต้องปรับบทบาทตามสถานการณ์การรบ Medium Tank เป็นรถถังที่มีความแตกต่างเฉพาะตัวในแต่ละคันสูงนะครับ บางคันมีเกราะที่หนา บางคันเคลื่อนที่ได้ไวใกล้เคียงกับ Light Tank และบางคันก็สามารถยิงได้รุนแรงกว่าปกติ ส่งผลให้รถถังประเภทนี้มีความหลากหลายในการเล่น เพราะถ้าพูดให้เป็นภาพรวมแล้วนะครับ เราจะยิงแรงกว่า Light Tank เคลื่อนที่เร็วปานกลาง ไม่ช้าเหมือน Heavy Tank แต่ก็ไม่ได้เร็วแบบจัดจ้าน หรือว่าจะเป็นเกราะที่พอจะมีเอาตัวรอดได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับถึก คือทุกคุณสมบัติมันจะกลางๆตามชื่อเลยครับ นั่นทำให้ Medium Tank สามารถเป็นได้ทุกอย่างในเกม เช่น ถ้าเล่น tier สี่ลงมานะครับ เราก็จะมีบทบาทเป็นหน่วยยิงทำลาย หรือถ้าเล่นใน tier ที่สูงขึ้นเราอาจจะต้องรับหน้าที่แบบเดียวกับ Light Tank หรือว่าบางครั้ง รูปแบบและเทคนิคการเล่นก็เป็นตัวกำหนดบทบาทได้เหมือนกัน Medium Tank ที่จับคู่กันหรือว่าไปกันเป็นกลุ่มจะมีประสิทธิภาพสูงในการเอาชนะศัตรูโดยการทำ flank attack หรือว่าการโจมตีจากด้านข้างโดยให้เพื่อนเป็นตัวล่อแล้วก็ดึงดูดความสนใจรถถังข้าศึกนั่นเอง รถถังประเภทที่ สาม Heavy Tank รถถังที่ยิงแรงที่สุดและเกราะหนาที่สุด แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเร็วที่ลดลงมากๆ รวมไปถึงขนาดที่ใหญ่ขึ้น ก็ทำให้การพรางตัวทำได้ยากกว่ารถถังประเภทอื่นๆ บทบาทของ Heavy Tank ตามที่เกมวางเอาไว้ก็คือ Front Line หรือว่าแนวหน้าครับ เหตุผลก็เพราะว่าเราจะมีเกราะที่หนาและก็ทนทานที่สุด กระสุนบางประเภทถึงกับยิงไม่เข้าเลยก็มี แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไร้เทียมทานนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันก็มีตำแหน่งที่ทนทานที่สุดไม่เหมือนกัน บางคันเกราะจะหนาบริเวณหน้า ส่งผลให้การเข้าหาศัตรูตรงๆจะปลอดภัยที่สุด หรือว่าบางคันเกราะจะหนาที่มุมหรือว่า angle ฉะนั้นการวางตำแหน่งรถถังแบบ diamond ก็จะให้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนั่นเอง ซึ่งเกี่ยวกับการวางตำแหน่งก็คงจะต้องไปดูตามภูมิประเทศกันอีกทีนะครับ เพราะว่าแผนที่ของเกมนี้มีมากกว่า สี่สิบ map ผู้เล่นก็จะต้องเรียนรู้จุดยุทธศาสตร์กันอีกทีนึง นอกจากนั้นจุดอ่อนอีกข้อของ Heavy Tank ก็คือระยะเวลาการ reload กระสุนที่นาน การที่เราจะไปลุยเดี่ยวๆอาจจะไม่เหมาะเพราะถ้าถูกศัตรู flank จากด้านข้าง หรือว่าเข้าประชิดตัวได้นะครับ โดยไม่มีรถถังประเภทอื่นคุ้มกัน ต่อให้ถึกแค่ไหนก็อาจจะพังเอาง่ายๆในไม่กี่วินาที ฉะนั้นแนวทางการเล่น Heavy Tank ที่น่าจะเหมาะสมที่สุดก็คือการไปกับเพื่อน โดยมี Medium หรือว่า Light Tank คอยระวังด้านหลังกับด้านข้างให้ หรือว่าจะเล่นในแนวทางปักหลักยิงในเชิงของการตั้งรับก็ได้ผลดีเช่นกันครับ รถถังประเภทที่ สี่ Tank Destroyer ฟังชื่อแล้วก็อยากเล่นแล้วใช่ไหมครับ คือถ้าดูแต่ชื่อก็แอบคิดแล้วว่าตัวนี้น่าจะโหดสุด แต่จริงๆมันไม่ได้หมายความตามชื่อซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า Tank Destroyer นั้นมีบทบาทในการยิงทำลายรถถังด้วยกันก็จริง แต่ว่าจุดอ่อนที่อ่อนมากๆมีอยู่ สอง ข้อนั่นก็คือ เกราะข้างกับเกราะหลังเบาบางมากๆครับ เรียกได้ว่าโดน Light Tank มาอ้อมยิงก็มีพังได้เลย กับข้อเสียอีกข้อก็คือป้อมปืนที่เล็งได้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าถ้าจะยิงศัตรูจากซ้ายขวาหรือว่าด้านหลัง Tank Destroyer จะต้องหันไปทั้งคันเลยนั่นเองทีนี้ด้วยคุณสมบัติดังกล่าวผู้เล่นที่จะเลือกเล่นรถถังประเภทนี้จึงต้องอยู่ในตำแหน่งแนวหลังจะดีที่สุดครับ เพราะว่าเราจะมีหน้าที่ช่วยยิงสนับสนุนแนวหน้า และก็จะมีโอกาสทำลายศัตรูได้สูงเพราะ damage ที่แรงกว่า Medium Tank แถมยัง reload ได้ไวกว่า Heavy Tank อีกด้วย ในขณะเดียวกันการพรางตัวก็เป็นตัวช่วยในการหลบหลีกคู่ต่อสู้ได้ดี ซุ่มยิงจากไกลๆจึงเป็นอีกทางเลือกที่ดีสำหรับรถถังประเภทนี้ครับ เอาละครับ แล้วก็มาถึงรถถังประเภทสุดท้าย เอส พี จี หรือว่า Artillery รถถังประเภทนี้เป็นสายการเล่นที่แตกต่างจากประเภทอื่นๆเลยเลยครับ เพราะว่าเราจะทำหน้าที่ปักหลักใกล้ๆกับฐานที่มั่นเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจาก Artillery สามารถยิงได้ทั้ง map ใช่ครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิด ปืนของรถถังชนิดนี้เป็นการยิงวิถีโค้งที่มีระยะทำการทั่วแผนที่ ฉะนั้นการเล่นจึงต้องกด left shift เพื่อเข้าสู่โหมดภาพมุมสูง จากนั้นก็รอให้ light tank เปิดตำแหน่งของศัตรูให้ที่เหลือก็ค่อยเล็งยิงกันอีกที ซึ่งเกี่ยวกับการยิงเราจะต้องคอยดู marker ที่เป็นวงกลมเล็กๆหลายๆอันให้มันเข้ามามีกรอบแคบที่สุดนะครับ จากนั้นก็ค่อยกดยิง เพราะว่าโอกาสจะเข้าเป้าสูงกว่า ที่สำคัญก็คืออานุภาพการทำลายที่สูงมาก Artillery จึงต้องแลกมาด้วยการ reload ที่นานที่สุด เมื่อเทียบกับรถถังประเภทอื่นๆ รวมทั้งจุดอ่อนในเรื่องของความแม่นยำและความเปราะบางที่อาจจะถูกศัตรูยิงทำลายได้อย่างรวดเร็วเมื่อเข้าถึงตัว การยิงแต่ละครั้งจึงต้องคิดให้ดีๆนะครับ ผนวกกับการซ่อนตัวแล้วย้ายที่ เมื่อยิงไปแล้วก็จะช่วยเป็นเกราะป้องกันให้เราได้ระดับหนึ่งนั่นเองครับ เอาล่ะและนี่ก็คือข้อมูลประเภทรถถังทั้ง ห้า แบบ ซึ่งประเด็นที่ผมอยากจะย้ำกับคุณผู้ชมก็คือเราไม่จำเป็นต้องเล่นรถถังที่ยิงแรงที่สุด โหดที่สุดก็ได้นะครับ เพราะว่าการเล่น World of Tanks ให้สนุกและมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือ การรู้บทบาทของตัวเองครับ รู้ว่ารถถังที่เราเลือกมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร และเราจะอยู่ในส่วนไหนตำแหน่งไหนของกองทัพ The Moof ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณผู้ชมเล่นเกมนี้ได้สนุกยิ่งขึ้นนะ อีกทั้งที่สำคัญเลยก็คือณตอนนี้คุณผู้ชมที่เป็นผู้เล่นใหม่นะยังสามารถใช้โค้ด Tanktastic เพื่อรับไอเทมรถถังพรีเมียม ที หนึ่งสองเจ็ด ทอง ห้าร้อย แล้วก็ไอเทมอัปเกรดเป็น ไอ ดี พรีเมียม เจ็ด วันอยู่นะครับ ยังไงถ้าคุณผู้ชมดูแล้วชอบเกมนี้ก็ลองกดเข้าไปเล่นได้ฟรีๆนะ คือไม่ต้องเติมเงินก็สนุกได้ อันนี้ผมรับประกันครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าชอบเล่นรถถังสายไหนมากที่สุด เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ